เนี่ย ของคุณปอน ของคุณปอนผู้มีปัญหาหลายสุด นี่เด้อปอนแม่น้อยสิส่งคลิปสั้นไปให้มันนี่เด้อ บักถั่วอิหยังก็บ่รู้มึงค่อยกินเอา เดี๋ยวมันฮอดสิบอกดอก ถ้ามันถึงเมื่อไหร่ก็จะบอกนี่ ให้มันถึงก่อน เดี๋ยวแม่น้อยใช้จังซี่ดอกแม่น้อยสิส่งเป็น ให้เขาส่งให้ไปเมืองไทยเลย ของบีบีก็แยกส่งไปเลย ของปอนก็แยกส่งไปเลย ให้มันถึงของไผของมัน เพราะว่าน้องเขารับหิ้ว แล้วบัดนี้เขาไปถึงเมืองไทยเขาสิแพ็คใส่พัสดุบ่ต้องส่งไปบีบี ของบีบีก็ส่งไปบีบี ของปอนก็ส่งไปปังปอนโลดเออ สิได้บ่ต้อง กัดหัวกันเนาะแม่แม่น้อยแยกบิลให้เลยง่ายดี นี่ เบิ่งเอาคุณปอนของคุณมีเท่านี้แหละ มันก็ถั่วบ่คือกันดอกพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากซิมแม่ก็เลยซื้อ ซื้อไปเพิ่นซิม เพิ่นคิดว่าแม่สิซื้อของจากเมืองไทยให้เพิ่นเพิ่นละส่งมาพะแว่อยู่มึงสิซื้อมาหยังก็ยังว่าของสวีเดนของสวีเดนซั่น แต่ว่าอั่นบอกเพิ่นอยู่ว่าซิมแล้วให้เก็บถุงเด้อปอนเด้อเก็บถุงไว้เด้อ ยามแม่ไปสิได้ซื้อไปถือมึงอย่ามาว่าถั่วอันนั้นนะผสมอันนี้เด้อมึงเซาโลดมึงบ่ได้เลียคันมึงบอกแบบนั้น เพราะว่าแม่บ่ได้จำปานนั้น